สวัสดีครับนอนๆวันนี้ลมแรงนะครับ แต่อยากเล่นบูมเมอแรงข้อเสียของลมแรงคือขว้าง แล้วเวลามันกลับมันจะเลยเรานะครับ มันจะไม่ตรงเป๊ะด้วยกระแสลมที่พัด วิธีแก้คือ หาหนังยางครับ มามัดปีกนะครับ ข้างละ3วงก่อนนะ เพื่อที่ให้ airfoil ทำงานไม่เต็มที่นะครับเดี๋ยวลองก่อนมัดนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ปั๊บโน่นลมพัดไปไหนเลย ไกลเลยครับ โอเค เดี๋ยวเรามามัดยางแก้อาการกันนะครับ ลมแรง แต่อยากเล่นเราก็มีวิธีแก้นะครับ1เส้นนะครับ ไว้ตรงกลางก่อน2เส้นนะครับ พยายามให้มันเกยกันให้มันสูงๆไว้นะครับ อย่ามัดแบนๆนะ ให้มันเหมือนเป็นชั้นกำแพงอย่างนี้นะครับ โอเค ลองดู พอดีเป๊ะ ปุ๊บไม่รับพลาด มันชะลอได้นะครับโอเค ปึ๊บ มาแล้วครับ ปุ๊บ โอเคครับช่วยได้อยู่นะครับ ลองดูนะครับขอบคุณครับ